ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ แปด กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม ได้ให้การสนับสนุนวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม วิสาหกิจชุมชน ในโครงการการส่งเสริมนวัตกรรมเชิงสร้างสรรค์ กิจกรรมการประยุกต์ใช้งานวิจัยพัฒนาผลิตภัณฑ์ ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้แก่กลุ่ม กลุ่มผลิตภัณฑ์ไม้ป่าน้ำเค็ม ชุดโต๊ะเก้าอี้ไม้ป่าน้ำเค็ม
สวัสดีครับผม ปรีชาพลจันเป่งครับเป็น รองประธานกลุ่ม ผลิตภัณฑ์ไม้ป่าน้ำเค็ม ของเราอยู่ เลขที่ แปดหมู่สี่ บ้านคลองน้ำเชี่ยวตำบลหนองปลาไหลอำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีครับ คือเราเนี่ยเป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่ ทำเกี่ยวกับไม้น้ำเค็มอย่างเดียวเลย วัตถุดิบของเราก็จะมี ที่เป็นไม้แล้วก็วัสดุที่เป็น ท้องถิ่นของเราก็คือน้ำเค็มครับอย่างเช่น ไม้แสม ไม้ตะบูน มีรากลำพู มีก้านปง ซึ่งบางอย่างเนี่ยเป็นวัชพืช แต่เราเรา เอามาดีไซน์หรือว่าดูว่ามันควรจะเป็นยังไงก็สามารถเอาไปขายได้ อันนี้ก็เป็นไม้แสมครับไม้แสมดำ ไม้แสมเนี่ยมีมีอยู่สองชนิด คือแสมดำกับแสมขาวอย่างตัวนี้ของเราที่เห็นลายชัดเจนนี่คือแสมดำ ถ้าแสมขาวลายเขาจะน้อยกว่านี้แต่ว่าเนื้อจะแน่นกว่านี้ อย่างตัวนี้จะเป็นไม้ตะบูน ไม้ตะบูนนี่จะสีสีเขาจะสีออก ประมาณอย่างนี้ซึ่งต่างกันไม้แสมกับไม้ตะบูน อันนี้ก็จะเป็น รากลำพูครับ รากลำพูนี่ก็เป็น เหมือนเป็นวัชพืชชนิดหนึ่งถ้ามันขึ้นอยู่ตาม คลองหรืออะไรที่ชาวบ้านก็ต้องเอาเรือเข้าไปเงี้ยมันก็จะขวางเขาก็จะตัดทิ้งส่วนมาก เราก็เอามาทำเป็น ตกแต่งบ้านหรือว่าจัดดอกไม้แล้วแต่ กลุ่มผลิตภัณฑ์ไม้ป่าน้ำเค็มของเรานะครับมันก็ มีแบรนด์ของเราก็คือล็อกโก้ล็อกก็คือ ต้นไม้โก้ก็คือ ชื่อผมเป็นชื่อโกแต่ก็ให้มันออกเป็นโก้ก็เป็นแบรนด์ล็อกโก้เพื่อให้จดจำง่ายลูกค้า ของเราจะได้จำง่ายไม่ใช่ว่าเป็นกลุ่ม หรือรัฐวิสาหกิจอะไรชื่อยาวมากอะไรเงี้ย แต่เห็นผลิตภัณฑ์ของเรานี่ก็คืออันเนี้ยล็อกโก้ เราก็จะมีเอกลักษณ์ของเราที่แตกต่างจากคนอื่นก็คือไม้ป่าน้ำเค็ม